สวัสดีครับพบกับอู่ต่อรถยกช่างเป็ดอีกตามเคยนะครับ วันนี้เราประกอบ บิ๊กเอ็มนะครับผมบิ๊กเอ็มอุตรดิตถ์นะครับเป็นงานดิบนะครับผมเป็นงานดิบลูกค้าเอาไปติดตั้งวินเองนะครับ เราก็ทำ ชุดติดตั้งแล้วก็ชุดแขนให้นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำแขนให้นะครับ ผมทำแขนนะครับทำแขนแล้วก็ทำอุปกรณ์นะครับ นี่เป็นใบพายนะครับ เป็นใบพายใหญ่แน่นอนนะครับ เป็นใบพายใหญ่แน่นอนให้ความแข็งแรงแน่นอนเหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ ตัวนี้เป็น Big M นะครับ ลูกค้าจะ นำไปใส่วินเองนะครับ ทางร้านเราก็กำลังติดตั้ง ชุดอุปกรณ์แล้วก็ชุดยกให้นะครับ ตัวนี้เราใส่แผ่นกั้นเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นตัวใหญ่ตัวหนาเลยนะครับ เราให้ดูรอยเชื่อมนะครับ เราเน้นเชื่อมไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับ เราเน้นเชื่อมไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้เราเชื่อมเต็มให้หมดทุกอย่างนะครับ เชื่อมเต็มให้หมดทุกอย่าง ตัวนี้เป็น เชื่อมไฟฟ้านะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ วันนี้ลูกค้ารับรถนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ลูกค้าจะมารับรถนะครับ ทางร้านเราทำชุดแขนให้นะครับ ชุดแขนชุดยกให้นะครับ ทางร้านเราทำชุดแขนชุดยกให้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ วันนี้เราถ่ายให้ดูครับ คันนี้ก็จบงานนะครับ จบงานนะครับ ติดตั้งชุดยกนะครับ ลูกค้านำไป ติดตั้งวินเองนะครับ ทางร้านเราติดตั้งชุดยก แล้วก็ ลูกค้านำไปติดตั้งวินเองนะครับ คันนี้เป็นตีคอกให้เรียบร้อยนะครับ ตีคอกให้เรียบร้อยเป็น เพจใหญ่เพจหนาแน่นอนนะครับ เป็นเพจใหญ่เพจหนาแน่นอน แล้วเราก็เชื่อมเต็มทุกจุดนะครับ เชื่อมเต็มทุกจุดนะครับ เราเชื่อมให้เต็มทุกจุดนะครับ ลูกค้าสบายใจได้แข็งแรงแน่นอนนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ อู่ต่อรถยกช่างเป็ดนะครับ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ผมกำลังขึ้นนะครับ อีกชุดหนึ่งกำลังขึ้นเราให้ดูงานนะครับ งานรอขึ้นทุกคันนะครับ งานรอขึ้นทุกคัน ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ ท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานสักคันก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ เหล็กของเราเล่นเหล็กใหญ่เหล็กหนาแน่นอนเป็นเหล็กรางน้ำนะครับ เราเล่นรางน้ำทุกชิ้นนะครับ ผมทุกชิ้นงานเป็นงานสร้างนะครับ ทุกชิ้นงานเป็นงานสร้างนะครับ ทางอู่เราสร้างขึ้นทุกชิ้นงานนะครับ ผมท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ ราคานี้ราคาเดียวนะครับ ผม 38,000 นะครับ 38,000 นะครับ ไม่ว่าท่านจะไปติดตั้งวินเองก็ลดราคากันลงมาได้นะครับ หรือว่าท่านจะเอาชุดสำเร็จพร้อมยกพร้อมใช้งานก็อยู่ที่ 38,000 นะครับ ผมท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมเบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 08831794 นะครับ โทรกันเข้ามาได้นะครับ ทางอู่เรายินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นใหม่นะครับ ทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ เราให้ดูรอยเชื่อมนะครับ เราจะเชื่อมไฟฟ้าเต็มทุกอย่างนะครับ เราเชื่อมไฟฟ้าเต็มหมดนะครับ ไม่ว่ากั้นท้ายนะครับ ที่คอกให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระโดงนะครับ กระโดงข้างบนนะครับ กระโดงบนนะครับ เราก็เชื่อมเต็มนะครับ ทางร้านเราเน้นเชื่อมเต็ม เราให้ดูรอยเชื่อมนะครับ เชื่อมเต็มยังไม่ได้ทำเก็บความ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ ท่านชอบทรงไหนนะครับ อยากได้ทรงไหนนะครับ เลือกในYouTube ของอู่ต่อรถยนต์ช่างเป็ดได้นะครับผมท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับคันนี้เราจะ ส่งงานวันนี้นะครับ แค่เอาแขนขึ้นให้ลูกค้า แล้วก็ลูกค้านำไปติดตั้งวินเองนะครับ ลูกค้านำไปติดตั้งวินเองก็ เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับโอเคนะครับผมเราก็จบปิดงานคันนี้ Big M นะครับ Big M คันนี้เราปิดงานแล้วนะครับ ท่านใดอยากจะมีรถยกไว้ใช้งานก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0883179284 นะครับ โอเคสวัสดีครับ